อืมไอ้กี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอืม ตั้งนานแล้วนะเนี่ยอืมมาแอบมานอนเหรอ อืมไอ้หนู อืม อืม นี่นี่ อืม แอบมานอนนี่ไงอืม อืมเอ๊ะ เขาแตะหน่อย อย่ากัดนะดมเฉยนะอืม แตะหน่อยอืม เอ๊ะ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 อย่าอย่าอย่านะมึงอย่าเฉยนะมึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด หยุดแล้วนะ มึงเอาเล็บข่วนนิ้วกูไปทีหนึ่งแล้ว แต่อะไรต่ออะไรนิ้วตู อืม เอ๊ะหยุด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  เขาแกล้งเลยดิ นี่นี่นี่ หยุดเลยนะ อืมอืม อืมอืม เฮ้ยหยุด นี่ แตะต้องไม่ได้เลยเนี่ย อืม อืมก็ได้